การปรับราคาน้ำมันเป็นหัวข้อที่รับมากความสนใจและการติดตามจากผู้บริโภคในประเทศไทยวันนี้ เราจะพาไปสำรวจราคาน้ำมันล่าสุดที่ปั๊มน้ำมันต่างๆทั่วประเทศมาดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างกันเลย ราคาน้ำมันวันนี้ 17 พฤศจิกายน 2568 ก่อนอื่นสำหรับคนที่ต้องการเติมน้ำมันและต้องการทราบราคาก่อนเข้าปั๊มมาดูราคาน้ำมันล่าสุดจากปั๊มน้ำมันที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยคือ ปตท.บางจากเชลและ PT ดีเซล 30.94 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 27.59 บาทลิตร แก๊สโซ E20 29.64 บาทลิตร แก๊สโซ 91 31.48 บาทลิตร แก๊สโซ 95 31.85 บาทลิตร เบนซิน 40.14 บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล 43.44 บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซ 95 40.04 บาทลิตร แต่นี่เป็นราคาที่ปั๊มน้ำมันต่างๆที่มีชื่อเสียงและขนาดใหญ่จะเหมาะกับผู้บริโภคที่ต้องการความสะดวกและความรวดเร็วในการเติมน้ำมัน และมาดูราคาน้ำมันล่าสุดจากปั๊มน้ำมันที่มีชื่อเสียงอื่นๆดูกันเลย บางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทลิตร ไฮดีเซล S 30.94 บาทลิตร ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซ 95 49.54 บาทลิตร แก๊สโซ E85 S EVO 27.59 บาทลิตร แก๊สโซ E20 S EVO 29.64 บาทลิตร แก๊สโซ 91 S EVO 31.48 บาทลิตร แก๊สโซ 95 S EVO 31.85 บาทลิตร เชล เชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซ E20 30.14 บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซ 91 31.98 บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซ 95 32.35 บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซ 95 49.84 บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล 30.94 บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล 49.84 บาทลิตร PT ดีเซล 30.94 บาทลิตร แก๊สโซ 95 31.85 บาทลิตร แก๊สโซ 91 31.48 บาทลิตร เบนซิน 40.64 บาทลิตร แก๊สโซ E20 29.64 บาทลิตร แต่นี่เป็นราคาน้ำมันล่าสุดที่ปั๊มน้ำมันต่างๆที่มีชื่อเสียงและขนาดใหญ่ในประเทศไทยมีความแตกต่างในราคากันอยู่บ้างแต่ก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างด้วย แล้วคุณเลือกปั๊มน้ำมันไหนกันแน่นะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ราคาน้ำมันจะมีความแตกต่างกันอย่างนี้ควรจะมีการศึกษาก่อนเลือกปั๊มน้ำมันเพื่อให้ได้ความสะดวกและความเหมาะสมกับตัวเองคุณคิดอย่างไรกันบ้างล่ะมาถามตัวเองกันเถอะว่าคุณจะเลือกปั๊มน้ำมันไหนหรือมีความคิดเห็นอะไรต่อไปนี้